สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังเกี่ยวทุกคนจ๋าเป็นจังไรกันแน่ วันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นหวยสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ หลายๆคนมีโชค หลายๆคนเจ็บและจุก หลายๆคนบอกไม่เป็นไรงวดหน้าของเรายังมีหวังเสมอ ชีวิตคนเรามันต้องมีงวดหน้าเสมอไม่รู้พี่น้องจ๋าก็ยินดีด้วยนะคะกับคนที่มีโชค และสำหรับใครที่ผิดหวังกับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่เป็นหยัง มึงได้ห่างกับมีพี่เป้นี่ <laughs> แต่ชีวิตก็ยังยิ้มได้และหัวเราะกับ ความแบบ กับความหมมิโซของเจ้าของไอ้ถูกกินน่ะมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราเอ็นนะถูกหวยน่ะ มันคือเรื่องที่แบบเฮ้ยอะไรเงี้ย เรื่องแบบเรื่องแปลกไอ้เรื่องที่ซุมเฮาถูกกินถือกันนะ ถูกหวยกินน่ะมันเป็นเรื่องปกติพี่น้องไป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  ฟื้นฟื้นฟื้น <laughs> ฟื้นฟื้นฟื้นไป เมื่อนี้ พี่เป้มี ตัวเลขงามๆบ่ได้เลขออกปุ๊บข่อยมีปรับบ่ได้ว่าข่อยมีตั้งแต่หลายมือแล้วนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้พี่เป้มีเลขงามๆประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังขอให้คุณได้ขอให้คุณโดนถ้าใครที่แบบว่าพร้อมแล้วฟื้นที่จะไปต่อก็ มีมาฝากเขาเรียกว่าปฏิทินเงินล้านทุกคน ซึ่งหลายๆคนก็ถามหาพี่เป้เลขปฏิทินเลขปฏิทิน ซึ่งพี่เป้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงพี่เป้ก็เห็นแต่ตัวเลขแบบนี้นะคะก็ขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะคะขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมากที่ เอาตัวเลขสวยๆมาฝากเป็นพี่พี่เป้เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นซึ่งตัวเลขนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลายงวดแล้วนะทุกคนหลายงวดแล้วนะงวด วันที่หนึ่ง ก็คือหนึ่งธันวาน่ะถ้าใครที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสายวินมันมีเลขสี่โตวินเอา ถูกตรงๆสามตัวตรงๆอุ้ยแปดสี่สามอันนี้คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือตัวนี้มันเป็นเลขแบบนี้แหละพี่น้องสี่ตัววินเอาจับเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะและเฮาก็บ่พลาด สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่พี่น้อง สายแคบแคบ สายจดจดข้อมูลเก่าลบให้หมด <laughs> เพราะว่า อันนี้แค่เริ่มต้นตัวเลขมันก็แบบเฮ้ยเลยนะทุกคนนะ ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังขอให้ทุกคนได้และขอให้ทุกคนโดนอันนี้คือสิบหก สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตัวเลขสวยมากทุกคน สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นแบบนี้เลยค่ะ สี่ สอง สาม เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด หลายคนบอกโอ้จับคู่ให้แน่พี่เป้มานะคะพี่เป้เขียนมาให้แล้วจับคู่มาให้แล้วนะคะจับเป็นเลข สองตัวเฉยๆเด้อใครอยากได้ชุดสามตัวกลับไปวิ่นเอาเองเด้อค่ะชุดสองตัวนะคะสำหรับปฏิทินเงินล้านชุดนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เขียนให้เลยแบบ แก้เข็ดแก้เข็ดสีแดงจึงครึ่งอืม บัดนี้พี่เป้ไปซื้ออันปากกาเมจิกสีแดงมาเขียนเลย มันจังแบบ เป็นอย่างนะเขาเอิ้นว่าอย่างนะ หัวใจ อัน พองโต หัวใจใจฟู <laughs> ว่าว่าหัวถึกไหมนี่แต่พี่น้องจ๋าสี่สองสามเจ็ดสี่สองสามเจ็ดพี่เป้จับชุดให้ สี่สองสี่สามสี่เจ็ดสองสามสองเจ็ดและสามเจ็ด สี่สองสี่สามสี่เจ็ดสองสามสองเจ็ดและสามเจ็ดนะคะสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ สาธุขอให้ถือขอให้แบบ องค์ลงองค์ลงองค์ลงเนี่ยน้องพี่น้องเนาะ ให้แบบโอ้ยยิ้มออกคือหมูแน่ ให้มันยิ้มออกคือหมูเนี่ยอย่าให้มันจะฮุบ เลขออกย้ำหลายหลด ให้มันแบบเลขออกแล้วเฮ้ยแบบนี้น้ำหมูเนี่ยเนาะ โอ้เทวดาผีสางนางไม้กับโอ้ยสุกใส่เลขอันที่ผู้ขาชื่อแน่ ซื้อเลขเอาหลายคนบอกว่าพี่เป้ซื้อเลขหยังพี่เป้ซื้อเก้าหนึ่ง ซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า มันก็ออกปีนหัวปีนหางออกหกหนึ่ง มันแบบคือบุปีนเสเลย <laughs> มันก็คือบุปีนเสเลขเฮาเนี่ยเนาะมันทำไมไม่กลับหัวพลิกขึ้นมาใส่เลขเราบ้างวะเออเราซื้อเก้าหนึ่งมันออกหกหนึ่งหลายคนก็บอกดีใจออกหกหนึ่งได้ ก็ดีใจกับทุกๆท่านนะคะก็เอาตาม step นะ ตาม step เลขสัญจรมันหลอกเนาะพี่น้องเลขสัญจรมันหลอกบ่ได้ง้อบ่ได้แค่หลายๆคนก็บอกว่าสัญจรเบาได้ก็เบาเนาะหนึ่งในหารพี่เป้ก็เบาอยู่ ขนาดว่าเบาก็เบิดไปสองร้อยกว่าบาท สองร้อย สองร้อยแปดสิบ เบาเลยได้นี่นะสองร้อยแปดสิบ หกหนึ่งหกหนึ่งบ่เอาแม่ซื้อศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแหมเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบ่ได้ซื้อนะพี่น้องเอ้ย แม่นไผเห็นคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยนะคะพี่เป้ก็จะอัพคลิปแบบนี้ตัวเลขแบบนี้สวยๆแบบนี้ ทุกๆวันนะคะซึ่งเดือนนี้เดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และหลายๆคนงวดนี้ก็คงจะมุ่งตรงไปที่เลขมงคลนะคะ เลขมงคลคือเลขอย่างเลขห้าธันวา ของล้อเก้าเลขขององค์พระเนาะค่ะ หก หกธันวาบอกหกหกธันวาหกหรือเจ็ดพี่เป้ก็ลืมนี่แหละค่ะอาจจะวนเวียนวนเวียนอยู่ในเลขมงคลนี่นะคะก็ อ่ะ จึงได้ก็ตามแหละ ให้สุกใส่เลข เลขเฮาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วถามว่าเดี๋ยวเขาจะมาสรุปกันอีกที่หนึ่งว่าเขาจะซื้อเลขอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เจ็ดนาทีแหละ เจ็ดนาทีครึ่งอีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะมีตัวเลขสวยๆแบบนี้แหละหลั่งไหลกันออกมาเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปังหนึ่งเอ้ยสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้โชคดีจงเป็นของคุณนะคะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะก็ ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์โชคดีจงอยู่คู่คุณจ้า บ๊ายบาย